ฝันเป็นตุเป็นตาตึงขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า อืมก็ต่ออีกนิดหน่อยนะจ๊ะ สำหรับวิบากกรรมที่ ทำให้น้องบัวบุญต้องมาเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย คืออายุสิบขวบแปดเดือนด้วยอาการเชื้อไวรัสเข้าหัวใจเฉียบพลันนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ วิบากกรรมปาณาติบาต การฆ่าเนี่ยนะจ๊ะ ที่น้องบัวบุญที่เคยทำผิดทำพลาดไว้ ได้พบชาติกันก่อนโน้นได้ช่องตามมาส่งผล คือพระเจ้าสิ่งที่ ใครก็ตามเนี่ยทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเนี่ย ไม่ว่าเล็กๆน้อยๆดีหรือชั่วก็ตามเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนระเบิดเวลา ติดเอาไว้ตรงนั้นนี่เนาะ ถ้าได้ช่องมาอะไรก็ตูม เรานี่ยังมีข้อผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมากันเยอะแยะนะ โดยที่เราไม่รู้เลย เราไม่ได้รู้เรื่องเลย แม้ปัจจุบันนี้เรายังไม่ค่อยจะรู้เลย และก็ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ด้วย ซึ่งเป็นอันตรายสำหรับชีวิต ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี่นะจ๊ะ ที่วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามกามภพ รูปภพอรูปภพนี้แหละ เพราะว่าทุกชีวิตตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมตรงนี้เลยจ้ะสำคัญมากๆซึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นผู้ออกกฎนะ แห่งกรรม แต่ไปค้นพบ กฎแห่งกรรม และด้วยมหาพระมหากรุณา คือสงสาร สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ นำมา เทศนา สั่งสอน ว่าตรงนี้อย่าทำให้เว้นซะ เว้นจากการฆ่าการลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดปด ดื่ม น้ำเมาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย เสพอะไร ทั้งดื่มทั้งเสพอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ อาจารย์ได้ยินชัดไหมจ๊ะ เพราะว่ามันมี วิบากกรรมเป็นผลมันอันตรายมากเลยเดียว ไปในมหานรก ยาวนาน ทุกข์ในเมืองมนุษย์หรือคุกในเมืองมนุษย์เนี่ย มันไม่นานเท่าไหร่แม้ติดตลอดชีวิต แต่ถ้าตลอดชีวิตของคุกมหานรก ยาวมากเลย นี่จ้ะ และยิ่งถ้าหมดจาก กรรมนี้ยังไม่ทันได้เกิดเลยอีกกรรมส่งมาเอาไปอีกขุมหนึ่งงี้ อย่างเช่นขุมห้า ไปขุมหกไปขุมเจ็ดกลับมาขุมสาม ห้าหกเจ็ดสามหรือสามหกเอา เออไอ้นี่มหานรกไม่ใช่ให้หวย นี่นะ เออดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นกามนันอบายมุขอะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะวนๆเห็นไหมจ้าเนี่ยกว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์มันยาก และคุกนั่นคุกตลอดชีวิต ชีวิตที่ ในมหานรกยาวนานกว่าในเมืองมนุษย์ นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ มันยาวมากๆเลยโดยเฉพาะในช่วงกลับไขลง แม้กลับไขขึ้นที่ยังอยู่ในมหานรกก็ยังมี นี่จ้ะ ไม่ได้เลยเนี่ยจ้ะ ตกเป็นมหากาพย์ก็มี นานเนี่ยอันตรายจ้ะ เราจึงยังมันจะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเห็นแล้วท่านสงสาร ท่านก็เลยเอามาอบรม สั่งสอนนี่นะจ๊ะแล้วก็ถ่ายทอดโดย พระภิกษุสงฆ์พุทธบุตรนี่นะจ๊ะ สืบทอดเรื่อยกันมากระทั่งถึง ยุคของพวกเรานี่แหละ ซึ่งเราจะต้องรักษาสืบทอดกันต่อๆกันไปเพราะฉะนั้นเราจะดูเบาตรงนี้ไม่ได้ และที่ยังไม่ได้ส่งมาอีกในอดีตนะฮะ อันตรายจ้า เยอะแยะเลย เพราะว่าบุญบาปเขา ยังปะทะกันอยู่พระกับมารเนี่ยยังไม่แพ้ไม่ชนะกันนี่นะจ๊ะ มันยังสู้กันอยู่ ดังนั้นดีสุด เราจะต้อง ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท มันทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไว้ นี่นะจ๊ะนี่สำคัญเนาะ